สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่อยู่กับ F ในเกม Five Nights at Freddy นะครับ ภาค 2 ซึ่ง F ได้เล่นไปนานตั้งแต่หลายเดือนแล้ว F อยากจะ cast แต่ไม่มีเวลา cast เกมนี้ F ก็เลยโอกาสมา cast เกมนี้แล้วนะ โอเค กันเลย ซึ่งเกมนี้จะมีหุ่นทั้งหมดหลายตัวมาก มี ก้าเฟรดดี้ บอนนี่นั่นเอง ซึ่งร้านนี้เป็นร้านพิซซ่ามากคล้ายๆภาคหนึ่งนั่นแหละครับ โอเคมาแล้ว
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
ยังไม่มี อะไรเกิดขึ้นเลยตอนนี้
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
ผมถามว่า คุยเสียงดังครับ ผมเหนื่อยแล้วนะ
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. <clears throat>
เสร็จยังเนี่ยผมเหนื่อยแล้วขี้เกียจฟังอ่ะ
And as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into the suit. So hey,
ช่วงนี้ก็
we've given you an empty Freddy Fazbear head.
โทรมาทำไม เนี่ยไม่รับไม่รับไม่รับ คอย
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
นี่กูมาโหลด เพลงเสียงกัน ฟรี
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
ๆนี่ก็เป็นพวกไขลานนะไขลานก็เป็นแบบนี้เนี่ย
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
แล้วกดไปปุ๊บ ก็จะไขลาน
You may have noticed there are no doors for you to close.
แบบนี้ไป ถ้าเราไม่ไขจะมีตัว
<laughs> But hey, you have a light,
โผล่ขึ้น มาเป็น
and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
ตัวแม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
So don't worry about the place going dark.
นี่ก็ เป็นห้องน้ำ
Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
โอ้เลิกพูด เลิกพูดเถอะกูเหนื่อย แล้วโอ้ย
Keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
โอเคเข้าไปแล้วโอเค ตีสองแล้วคืนนี้แบบไม่เห็นมีอะไรมากเกิดขึ้นเลยนะ จะเกิดขึ้นทุกประมาณตีสาม นี่ไงถ้ามีลูกศรให้เราไปไขลานปุ๊บ ถ้าเราไม่ไปจะมี ถ้ามันแดงแบบนี้ปุ๊บ ค่อยๆจะมีตัวอันนี้โผล่ขึ้นมา ยังแล้วก็รีบไขลานไปเถอะ ถ้าเราปล่อยไว้ก็จะมีตัวในกล่องจะโผล่ออกมา ทางที่ดีที่สุดหน้าเราก็คือไขลานไปช่วงนี้ บอนนี่หายไป บอนนี่อยู่ไหนวะบอนนี่หาย ใครเห็นบอนนี่บ้าง ประกาศหา เราต้องรีบไปไขลานก่อนนะ ช่วงนี้ก็ประมาณตีสามแล้ว มีอย่างคือแบบ บอนนี่หายไป โอ้เสียงมาแล้ว เสียงนี้น่ากลัวมากนี่ไงบอนนี่ บอลลูนบอยอะ ตอนเทอมที่แล้วเราโหลดภาคไหนมาไม่รู้บอลลูนบอยมาแป๊บเดียวก็หายไปแล้วอะ คือแค่วันเดียวอะมาปุ๊บก็หายไปแล้วก็ตัวนี้ด้วย มันจะมาอยู่บนอันนี้บนเพดานอันนี้นี่ที่แตะอันนี้นี่แหละ ตีสี่แล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ไขลานไขลานไขลาน นี่ไง มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย วิ ชิก้า หนูยิ้มสวยไหมคะ จริงๆแล้วแบตเราลดไป1 ขีดแล้วนะเนี่ย เสียดายแบต <laughs> เฟรดดี้ยังไม่หายไปไขลานไขลานก่อน <gasps> อะไรเนี่ย ไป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 ไม่ได้สักแอบ ถ้าเราเจอพวกตรงนี้สามทางนี้ให้เรากดตรงนี้เข้าไปนะ หันซ้ายหันขวาได้ มีตัวอะไรเดินมา ไปยังไปยังไปยัง ไปแล้ววิตี 5แล้วตี 5แล้ว อีก1 ชั่วโมงก็6 โมงแล้ว ขอให้6 โมงแล้วเถอะ จะอยู่ที่นี่นานๆ แต่ที่ไม่นานที่สุดจะเป็นไขลานนะไขลานก็จะมาแล้วอุ้ย อย่าโผล่ออกมานะ ไม่กล้าพับจอไปอ่ะ6 โมง6 โมงยัง6 โมง6 โมงเร็วๆดีเร็วๆ6 โมงยังเนี่ย เย้6 โมงแล้ว คนเก่งเขาก็เล่นเก่งอย่างนี้แหละ <laughs> เย้ ไม่มีมินิเกมเหรอ ไปขึ้นสองกันเลย คืนสองนี่ น่าจะยากหน่อยเนาะไม่ต้อง จ้าแด ตอนเทอมก่อนๆเราโหลดมาถึงคืนสองปุ๊บสองตัวนี้มันจะหายไปเลยบอลลูนบอยกับตัวนี้มันจะหายไปปุ๊บ ไขลานก็เริ่มมาถึงกลางๆแล้ว บอกว่าอย่าเพิ่งมา ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ถ้าอยู่ต่างประเทศถ้าเราเล่นจบเกมปุ๊บมันก็จะให้เงินอะไรนี่แหละ ถ้าอะไรไม่รู้จำไม่ผิดเพื่อนบอกอะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ไขลานก่อน ไหนเราลองปล่อยดูซิ มันก็จะแจ้งเตือน <laughs> เรา สีแดงปุ๊บ สีแดงแล้ว ให้มันหมดขีดกันปุ๊บ ยังไม่มีอะไรออกมา ยัง นี่ขึ้นมาแล้ว เรารีบไขลานเถอะ ทางที่ที่สุด ตัวนี้ อุ้ยนี่ไง นี่ไง ตัวอะไรนี่ ชื่ออะไรไม่รู้อะ คืนสองมันก็ยากอยู่นะ นี่ตัวที่มันอยู่ตรงนี้ อ้าว แค่สัญญาณ ลงไปเถอะ ฉันไขลานให้แล้ว นี่ อันนี้หายไปแล้ว โอ้ my god อย่ามาหลอกฉันเลย อะ ไขลาน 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 ซึ่งเอฟเป็นคนกลัวผีมาก แต่ชอบเล่นเกมผี ตัวนี้มันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ อ้าวบอลลูนของบอยหาย หายไปกับพริบตาเลย บอลลูนบอยหายไปไหนอ่ะ ช่วงนี้น่ากลัวมาก คืนสองนี่ ลงไปเถอะเธอ ฉันขายลายเธอเรียบร้อยแล้ว อุ้ยเสียงอะไรเดินอ่ะ โอ้ฮัลโหล เฟดดี้ใช่ไหมน่ะ มันเฟดดี้นี่ ใส่หมวกก่อน อุ้ย ตกใจหมด อุ้ย ตรงนี้ก็มี โหชิก้า อุ้ย ตอนนี้ตีสามแล้ว อุ้ย เสียงบอลลูนบอยหรือเปล่าเนี่ย ไฮไฮไฮ วันนี้น่ากลัวมากเลย ไปเถอะ เอา ไขลานก่อน ลงไปเถอะ อุ้ย น่ากลัว นี่ไงมันลุนบอย อุ้ยมาทำไมเนี่ย ฉันลืมไปแกหลอกไม่ได้ ทุกครั้งบอลลูนบอยจะชอบอยู่ใต้โต๊ะนี้วิเสียงอะไรเดินอ่ะ มันกดไม่ได้อ่ะ ยังไม่ถึงเวลากดยังไม่ถึงเวลากด เฮ้ย ฟล็อกซี่ ตาย ทำไมคืนสองมันเล่นยากจังวะ ไฟลานอีกแล้ว ตายแป๊บ อ้าวเชี่ยเอ้ย อุ้ยเสียงอะไรดังอ่ะอุ้ยไม่กล้าพับจอมไปดูเลย เชี่ย เกมไม่โอเวอร์ เอาละครับ ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ เจอกันภาค3นะ บ๊ายบาย